ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะ
สาธ
วันนีุ้ก็ใกล้ออกพรรษาและเราก็ได้มาสร้างบุญใหญ่ด้วยกันด้วยการจุดเทียนใจไฟนิรันดร์ในช่วงพรรษานี้เนาะ ก็อย่างที่ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านได้มาอนุโมทนาไปเมื่อสักครู่แสดงธรรม หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะที่พวกเราได้ร่วมกันจัดงานมุทิตาสักการะทั้งทั้งท่านประธานนะท่านประธานกองต่างๆ ทั้งท่านสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานกันก็เป็นบุญพิเศษของหมู่คณะของเรานะ ก็อดเป็นห่วงกับวัดที่จะจัดงานในลักษณะนี้ ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยนะ ทั้งเรื่องของการไปรับส่งพระจากสนามบิน ส่งกลับประทับใจอาหารหวานคาวนะ ซึ่งพวกเราก็ทำได้ดีมากๆเลย อาหารทุกวันตั้งแต่พระมาจนกลับเนี่ย ก็เป็นที่ประทับใจกันนะ พวกเราก็ได้นำอาหารหวานคาวที่ประณีตบรรจงตั้งใจมากที่มาถวายแด่คณะสงฆ์เนาะ ทั้งสถานที่เราก็ลงตัวนะ ที่พักอาศัย เพียงแต่ห้องจัดปฏิบัติธรรม ห้องจัดพิธีกรรมมันเล็กไปหน่อย มีบางคนบอกว่าโอ้ปีหน้าจะไปจัดที่ซิลิคอนวัลเลย์นี่จะจัดยังไงนะ จัดที่นี่ก็แล้วกันติดป้ายเป็นวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ขอเช่าสถานที่ ที่พักพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่าง <laughs> ไอเดียดีเหมือนกันนะ เออ นะ ท่านประธานสงฆ์หลวงพี่เจ้าคุณวิโรก็ประทับใจมากนะ ท่านประทับใจท่านให้ธรรมะที่ลึกซึ้งมากนะ หลวงพี่ฟังท่านให้ข้อคิดที่ดีนะ เช่นบอกว่าทอดผ้าป่าก็ต้องทอดซ้ำๆย้ำๆจนกระทั่งมันขึ้นไปในใจเรา เราเคยเบื่อไหมเราทอดผ้าป่า ทอดมาตั้งแต่สร้างวัด แล้วเมื่อไหร่จะหยุดทอดสักทีหนึ่งนะ <laughs> การสร้างวัดนี่สร้างเสร็จไหม ไม่เสร็จนะ ตอนหลวงพ่อทัตตะจะบวชเนี่ย โยมป้าท่านมาบอกว่าจะบวชละจำไว้อย่างนะ สร้างวัดน่ะ ไม่มีวันเสร็จนะ ไม่มีวันไหนสร้างเสร็จนะ ทำเรื่อยไป เสร็จไม่ได้ เพราะว่ามันต้องทำไปเรื่อยๆนะ ทั้งซ่อม ทั้งสร้าง ทั้งทำนุบำรุงต่างๆนานา สร้างไม่เสร็จนะ คืองานนี้งานใหญ่ โยมป้าท่านก็มาบอกมาเตือนท่าน แล้วก็ต้องเข้าวัดแล้วเนี่ย ก็ต้องวัดตลอดนะ วัดอะไร ก็วัดทานศีลภาวนาของเรา วัดตลอด วัดคุณธรรมความดีตลอด เขาถึงเรียกว่าวัดไง เพราะว่ามันต้องวัดตลอด เราก็มาวัดเนาะ <laughs> วัดใครวัดตัวเอง วัดใจตัวเราเองคุณธรรมความดีของตัวเราเนาะ หลวงพี่วิโรจน์ท่านก็ให้ข้อคิดที่ดีมากหลวงพี่ฟังก็อืม ต้องมาตอกย้ำว่าเออทอดผ้าป่านี่ก็ต้องทอดไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมันติดตัวติดใจเราไปเป็นบุญที่นึกถึงทีไรก็ปลื้มได้ทุกวันจนวันสุดท้าย นะนึกให้ปลื้มทุกอย่างทุกบุญเลยนะ เราก็เข้าวัดก็ไม่ต้องเบื่อนะเพราะว่าเกิดมาก็ ตั้งใจมาสร้างบารมี นะอยู่บ้านมันก็ไม่ได้บารมีนะ มาวัดนะได้บารมีได้มารวมกันสร้างบารมีตามที่ครูบาอาจารย์ท่านวางหลักการเอาไว้ มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่า พระเห็นโยมพระก็ปลื้มโยมเห็นพระโยมก็ <laughs> จะยิ่งเห็นพระภายในก็ยิ่งปลื้มใหญ่เลยนะเนี่ยวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นงั้น นะแล้วท่านก็ให้ข้อคิดดีนะท่านบอกข้อหนึ่งหลวงพี่ก็ประทับใจมากท่านบอก เมตตาเนี่ยพระเจ้าให้ไว้เป็นอาวุธนะ ความเมตตาเนี่ยมันต้องมีเมตตาขนาดไหนถึงจะเป็นอาวุธติดตัวประจำกายเราไว้ ไปไหนก็มีเมตตาเนี่ยเป็นอาวุธ ใครคิดร้ายกับเราเนี่ย เราตั้งจิตเป็นเมตตาใครก็ทำอะไรเราไม่ได้นะเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โห ช้างนาราคีรีนะ พุ่งเข้ามาใส่เลย พระพุทธเจ้า ไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้ตกอกตกใจแค่ แผ่เมตตาไปปุ๊บเป็นไง หยุดอยู่เลยหยุดอยู่เลย ไม่สามารถทำอันตรายได้ นะท่านเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีเนาะ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ความไม่ดีมันเยอะนะตั้งแต่เข้าพรรษามานี่ โอ้โหทุกอาทิตย์มาตลอด ตอนนี้ไปถึงสำนักที่ใหญ่มากอยู่สำนักหนึ่ง อ่าฮะ ใกล้วัดเราเดี๋ยว ต้องถึงวัดเราแน่นอน <laughs> อย่าเพิ่งตกใจโอ้โหพี่กัญจนาตกใจแทบตกเก้าอี้เลยนะเมื่อกี้ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจเรามีภูมิเยอะแล้วไม่ต้องกลัว มันใกล้มาแล้ว ฮะ เออเราเดี๋ยวก็จะไปถึงวัดพระธรรมกายไม่ต้องกลัวหรอกมันโดนมาตั้งแต่เข้าพรรษาปีนี้ก็น่าจะพยากรณ์ได้ว่า แต่ละวัดน่าจะแห้ว น่าจะได้ฉันแห้วกัน ประธานกฐินต่างๆก็น่าจะ <laughs> เปลี่ยนจากถวายผ้ากฐินเป็นถวายแห้วแทน ก็คงจะอดกฐินกันก็เป็นบุญใหญ่ของพวกเรากฐินสามหมื่นวัดนะช่วยกันเอาบุญกันให้เต็มที่ มากน้อยไม่เป็นไรเราทำบุญไปอธิษฐานจิตแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ช่วยเจ้าวาดท่านแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปทอดกฐิน วัดกัลยาณมิตรของเราเนี่ยเท่าที่เราจะทำได้ เราทำเพื่อต้องการให้หลวงพ่อธรรมชโยท่านได้บุญ ท่านตั้งใจจะเอาบุญนะทอดกฐินทั่วโลก เราไปกันนะเอาบุญให้เต็มที่เลย เป็นสะพานบุญให้กับหลวงพ่อ นะเอาบุญให้เต็มที่เป็นกำลังใจ ถวายแก่พระทุกรูปเนาะ ก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีดูข่าวอะไรก็ อย่าไปผสมโลง เรารู้ไม่หมดหรอกนะเรารู้ไม่หมดเรารู้แค่เท่าที่เราปรากฏอยู่หน้าสื่อ เหมือนวัดพระธรรมกายอ่ะถ้าไม่ได้เข้าวัดพระธรรมกายไม่มีทางเข้าใจวัดพระธรรมกายถูกไหม
ถูกค่ะ
เราเข้าใจหลวงพ่อธรรมชโยมากที่สุด นะเราเข้าใจหลวงพ่อมากที่สุดแล้วเราก็ยืนหยัดเคียงข้างหลวงพ่อ มาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กันต่อไป นะสู้กันต่อไปอย่าไปยอมแพ้ แม้ว่ามันผ่านจากวัดแถวแถว นะลำลูกกานะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะมาถึงคลองแถวแถวคลองสามก็ต้องตั้งสติสู้กันไป เขาจะใช้เรื่องการเงิน เพราะตอนนี้เขาจะ มันเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของ มันเป็นเรื่องของเขาจะ บอนไซพระพุทธศาสนาเขาจะบอนไซ
ใช่
เขาจะเขาจะบอนไซศาสนาคือ
ตอนนี้
ไม่ให้เติบโตจะ
อย่าโตอย่า
อ่า เป็นอย่างนั้นนะประมาณนั้น ก็ว่ากันไปเราก็สู้ได้บุญนะสู้ได้บุญนั่งสมาธิของเราให้มั่นคงให้ดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ ฮะ ไม่รู้ใครอ่ะ
เขาคือใครไม่รู้
อืม
เขาไม่ปรากฏตัว
<laughs> เออตำนองนั้นนะไม่ใช่หมู
บอกว่าเขาไม่ใช่หมูเพราะเขาเป็น
อืมอืม
ไม่ใช่หมู
ไม่เป็นไรเราก็ได้บุญมาก ชาตินี้เกิดมาอายุไม่ได้ยืนยาวอายุไม่นานไม่ถึงร้อยปี ก็ไปแล้ว แต่ว่าก่อนจะไปก็ต้องเอาบุญให้เต็มที่ชาตินี้ใครสร้างบุญตั้งใจสร้างบุญได้บุญมากๆเลยนะ
สาธุ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการสร้างบารมีเลย
ใช่
เราต้องว่ายทวนน้ำอย่าง อย่างเข้มเข้มแข็งเลยนะ เราเป็นนักว่ายน้ำนะไม่ได้ว่ายตามน้ำด้วยว่ายทวนน้ำเพราะเราเป็นนักสร้างบารมี นะแล้วก็น้ำมันเชี่ยวเราต้องเข้มแข็งมากเลยนะ
ใช่
ต้องฝึก ฝีมือเราให้เต็มที่แล้วชาตินี้เราจะ ได้บุญติดตัวไปอย่างเต็มที่มากๆเลยทั้งหยาบทั้งละเอียด อ่าอย่าไปหลงกลเขา อ่าเรามีน้อยเราก็ทำน้อยมีมากเราก็ทำมากแต่ว่าทำให้ปลื้มปลื้ม ต้องทำให้ปลื้มปลื้มติดเป็นนิสัยของเราให้มันปลื้ม เอาแบบเจอใครก็โมทนาทุกคนเลยอิจฉาใครไม่เป็นเลย นะเรามาร่วมงานมุทิตาที่วัดของเราเนี่ยโอ้มาทุกปี นะก็มุทิตาให้มันชื่นอกชื่นใจแบบประเภทว่าอิจฉาใครไม่เป็นเลยเอาบุญให้เต็มที่ มองไปทางไหนก็ให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวเราไป นะเกิดมาตั้งใจจะมาทำตรงนี้หลวงพ่อบอกเมื่อก่อนหมู่คณะเรานี่มากกว่านี้อีกนะ มากกว่านี้เยอะเลยแต่ว่ากระจัดกระจายกันไป ไปที่ต่างๆรวมกันไม่ติดที่มาถึงหมู่คณะจริงๆก็เหมือนมีมากแต่จริงมากกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กัดฟันของเราให้ดีนะบางคนบอกองค์พี่ฟันไม่ค่อยมีแล้วก็กัดเหงือก ต้องกัดเหงือกชาตินี้สำคัญมากเลยนะฮะ และไม่ต้องกลัว บางคนบอกโอ้สงครามโลกเนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่าเนี่ยมันมินเมมินเมอยู่ นะมันมันโอกาสเกิดสงครามโลกเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันเกิดคอนฟ lict กันทั่วโลกเลย หลวงพี่ มั่นใจว่าในยุคของหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยจะไม่มีสงครามโลกนะ นะหลวงพี่มั่นใจอย่างนั้นนะแต่ถ้ามันมีสงครามโลกก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ก็เข้ากลางกันเองแล้วกันนะแต่หลวงพี่ว่าไม่มีนะ เพราะว่า หลวงพ่ออยู่ไม่เกิดสงครามโลกแน่นอน อ่าอาจจะดูหมิ่นเมหมิ่นเมแต่ว่าไม่เกิดแน่นอน หลวงพี่วิโรนั่งเครื่องบินมาจากยุโรปเนี่ยก็ต้องนั่งอ้อมมานะ อ้อม เพราะว่าตรงกลางมันมียิงระเบิดกันเดี๋ยวเดี๋ยวบินผ่านไปเดี๋ยวระเบิดมาก็ต้องเขาก็ตีวง <laughs> โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะ ยุคนี้สมัยนี้ ก็ ต้องอยู่ในบุญมากๆเลยนะ แล้วก็ในภารกิจของเราเนาะเราก็จะเป็นสะพานบุญ ไปทอดกฐิน กับวัด กัลยาณมิตรของเรา ต้องทำภารกิจนี้ให้ได้นะ เอาบุญถวายหลวงพ่อ แล้วก็ใน อีกยี่สิบสองวันก็จะเป็นงานบุญสำคัญประจำปีของเราก็คือทอดกฐินที่วัดของเรา ซึ่งในปีนี้หลวงพี่เจ้าคุณสมาก็จะเดินทางมา แล้วก็ เราจะมีจัดบวชด้วยนะ การบวชนี่ก็เหมือนกันบางคนบอกเอ๊ะก็บวชทุกปี บวชแล้วก็บวชอีกนะพี่พรก็บวชแล้วบวชอีกบวชแล้วก็บวชอีกบวชเข้าไป นะเรามีโอกาสใช้สิทธิ์เต็มที่บวชให้เต็มที่เอาบุญให้เต็มที่ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติเราบวชไม่ได้ เราก็ส่งตัวแทนมาบวชนะส่งคุณสามีส่งคุณ หลานคุณลูกผู้ชายมาบวชได้แล้วก็ถ้าไม่มีก็อนุโมทนากับเขาไปดีไหม มันต้องเอาบุญให้เต็มที่นะ บวชแบบเรานี้เราตั้งใจอบรมตั้งใจบวชเลยนะ เราก็คอยสนับสนุนเป็นกองเสบียง อำนวยความสะดวกกันแล้วก็ ช่วงนี้ก็นั่งธรรมะให้ดีๆนั่งธรรมะเยอะๆทั้งชวนชายแมนๆมาบวชก็ จะเป็นบุญใหญ่ของเราแล้วก็ช่วยกันนำโบรชัวร์กฐินเนี่ยไปส่งบัตรเชิญเชิญเข้ามาเอาบุญกันนะไม่ต้องไปคิดถึงอุปสรรคใดๆทำหน้าที่เหมือนคุณยายอาจารย์ ตอนสมัยที่วัดพระธรรมมีเรื่องเนี่ยคุณยายไม่ได้คิดเลยนะ คุณยายก็เดินทางไปทุกที่ที่มีลูกศิษย์อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยท่านไปถึงนั่นก็ยกมือมาเอาบุญกันนะแล้วก็เชิญชวนเข้ามา ท่านก็สามารถทำหน้าที่ผู้นำบุญได้ไม่ต้องไปรอให้มันโอ้ให้ข่าวพุทธศาสนามันดีก่อนให้ข่าวพุทธศาสนามัน มันเงียบก่อนไม่ต้องรอหรอกเราไปเลยไปถึงทำหน้าที่เขาเชื่อเราเราเป็นเพื่อนเขาชวนเข้ามาเอาบุญทอดกฐินสามัคคีกัน เมื่อเขาได้มา ร่วมพิธีที่มันเป็นพิธีที่เรียบร้อย ที่ทำให้ใจเขามันปลื้มปิติมันก็จะช่วยพยุงใจเขาให้เบิกบานและปลื้มในบุญนะ จะได้ช่วยกันเป็นวิตามินบุญให้กับเขาไปสู้ชีวิตของเขาต่อนะเอาบุญให้เต็มที่ของเราไป แล้วก็ อีกสิบเจ็ดวันก็จะถึงวันออกพรรษาแล้วเนาะ ก็ <laughs> ท่านใด ในพรรษานี้ยังไม่ได้ทำความดีอย่างยิ่งยวด หรือว่ายังไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้สิบเจ็ดวันนี้ก็ให้เป็นสิบเจ็ดวันที่ได้ทำความดีอย่างเต็มที่ เดี๋ยวมันผ่านพรรษาไปแล้ว เราก็จะไม่ได้มีบุญที่นึกถึงและปลื้มนะ เราตั้งใจยังไงไว้อ่ะสิบเจ็ดวันนี้เอาให้ดีเอาให้เต็มที่เลย นะ หลวงพี่ก็ อยากจะฝากเอาไว้ ไปฟังติวเตอร์เขาติวธรรมะมา ก็ได้ข้อคิดกับตัวเองว่า เราทุกคนนั่งธรรมะกันอยู่ที่บ้านทุกวันอยู่แล้วเนี่ย เราลองสรุปวิธีการนั่งธรรมะของเราเป็นแบบแผนเป็นแบบฉบับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเป็น step step ไป และเราทำตาม step step นั้นน่ะมันจะทำให้เราสามารถที่จะทบทวนแล้วก็ พัฒนาการปฏิบัติธรรมของเราได้ดีนะ นะหลวงพี่เขาฟังติวเตอร์เข้ามาเออ เราก็ลองมาดูตัวเราเออไม่ใช่ว่านั่งปุ๊บก็นั่งเลยนะเออทำตาม step ดูสิ เออ ขนาดนี้ชุดนั่งธรรมะเขายังนั่งเป็น step นะหนึ่งหลับตาเบาๆ หลวงพ่อธรรมะเนี่ยท่านให้วิธีหลับตานะ ลองทำนะสามอย่าง ทำซ้ำๆซ้ำๆกันจนกระทั่ง เราโอเค ทำยังไงรู้ไหม หลวงพ่อธรรมะบอกว่าลืมตา หลีตาแล้วก็หลับตา เราลืมตาอยู่ไหมเราถึงหลับเลยปุ๊บเราก็เลยหลับเลยนะ ลืมตาตาลืมตาแล้วก็หลีตา แล้วก็หลับตา นะลองฝึกดู เขาฝึกอย่างนี้เป็นสิบสิบครั้งเลยนะ จากลืมตา หลีตาแล้วก็หลับตา เออแล้วเราจะเห็นถึงมิติของ ความหนักเบาในการหลับตาของเรา นะบางทีเราอาจจะหลับตา ผิดมานานแล้วก็ลองฝึกดูเนี่ยลืมตาหลับ ลืมตาหลีตาหลับตาลองฝึกดูทำอย่างเงี้ยเออทำจนกระทั่งมันเป็นความชำนาญ แล้วเราก็หลับตาแล้วรู้สึกสบายเป็นธรรมชาติมันนุ่มๆซอฟต์ๆสบายๆ นะฮะ แล้วก็ปรับกายให้สมบูรณ์หลวงพี่มาย้ำเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะอยากจะให้ทุกคนชวนกันทำการบ้านสิบข้อซึ่งเมื่อกี้พี่พรเพิ่งมารายงานบอกโอ้โหทำมา ทำอยู่นะครับหลวงพี่เป็นกำลังใจให้กับหลวงพี่อย่างมากเลยนะ จะเดินไปไหนจะออกกำลังกายจะทำภารกิจใดๆก็ทำอย่างที่หลวงพี่ว่าไว้ คือให้มีดวงครอบตัวเราตลอด อยู่ในโบสถ์ก็ดวงครอบตัวเราเท่ากับโบสถ์หลวมๆรวมๆคลุมๆไปนึกๆเป็นอย่างนี้นะ โดยหลักการที่ว่า เหมือนเราไปนั่งอยู่บนยอดเขา และเรามองเห็นเส้นตัดขอบฟ้ารอบวงการที่เราเห็นเส้นตัดขอบฟ้ารอบตัวเราเนี่ย ตอนที่เรานั่งอยู่บนเนินเขาสูงๆบนภูเขาสูงๆเนี่ย แค่เรามีความรู้สึกแบบนั้นใจเราก็มาอยู่ตรงกลางแล้ว นะพอใจเราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ย มันก็ง่ายทุกอย่างสบายทุกอย่าง นะเราไม่ต้องไป กดใจเราไม่ต้องไป บีบใจเราหรือบังคับใจเรา นะเดินไปไหนก็ให้ดวงคลุมคลุมเราไปรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็ให้ดวงคลุมคลุมตัวเราไป เนี่ยมีคนมาบอกหลวงพี่แล้วผมทำอยู่นะครับผมฝึกตลอดเลยเออดีมากๆเลยนะก็ฝึกร่างกายให้มันสบายๆอย่างเงี้ยนะ นะปรับกายให้สมดุลก็เหมือนเรา ให้กายของเรามันพอดีพอเหมาะนะพอดีพอเหมาะ เหมือนเราประคองไม้พองด้วยตอนเราเรียนลูกเสือ เรียนเนตรนารีประคองไม้พองด้วยนิ้วของเราสองนิ้วเนี่ยประคองไม้พองก็ไม้พองก็ตั้งฉากกับพื้นโลกได้ นะฮะ เรานั่งสมาธิเราก็ให้กายเรามันสมดุลสบายๆนะ หลวงพ่อท่านเคยบอกว่าเราจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้เนี่ยนะ ด้วยการนั่งสมาธิทำยังไงรู้ไหมท่านบอกหลับตาเบาๆเบาที่สุดสบายที่สุดให้นิ้วมือของเรา นิ้วปลายนิ้วชี้ของมือข้างขวาไปจรดที่ปลายนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเบาๆสบายๆ ปรับตัวเราให้พอดีพอเหมาะสบายๆเรานั่งอย่างเงี้ยเราก็ตอบแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่เราได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ยมันก็เป็นสภาวะที่มันสมดุล แล้วก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเราแล้วก็บุคคลที่เป็นที่ที่รักของเราด้วยนะ เราก็ปรับกายของเราให้ balance ให้ดีพอเราปรับหยาบให้ได้ปุ๊บมันก็จะรู้สึกดีมากเลย กายมันจะพอเหมาะพอดีลงล็อกลงตัว แล้วก็ไปปรับใจของเราสติกับสบายเนี่ยมันก็จะเป็นการปรับละเอียดมันก็จะพอเหมาะพอดีใจเราก็จะสบายสบาย นะฮะ แล้วก็นึกถึงบุญปลื้มปลื้มนะ ขั้นที่สามก็นึกถึงบุญปลื้มปลื้มลองเอากลับไปทำที่บ้านนะ บุญใดที่เราปลื้มที่สุดเรานึกถึงบุญนั้นก่อน อ่าลุงจำเนียน ปลื้มบุญอะไรมากที่สุด เออสาธุ
ธุ
พี่นิดบุญอะไรปลื้มที่สุด สาธุสร้างพระปิเจดีย์
สา ธุ
สาธุ <laughs> พี่กาญจนาบุญอะไรปลื้มที่สุด ปิเจดีย์เหรอโอ้สาธุลอกกันบ้านไหมลอกไหม ลอกกันบ้านไหม ก๊อปปี้ไหม ไม่ได้ก๊อปปี้เนาะอ๋อโอเค พี่เล็กอ่ะ บุญอะไรที่ปลื้มที่สุด
ที่ได้มาทำบุญทุกๆวันเสาร์และได้พาหลานมา และพระอาจารย์เมตตาหลานทุกๆรูปเจ้าค่ะ
โอ้สาธุเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีมุมต่างๆกันนะ อืม ถามหลวงพี่แต่ละองค์ก็น่าจะไม่ตรงกันละความปลื้มของแต่ละคนเนาะ ลองถามตัวเราเองว่าบุญอะไรที่ปลื้มที่สุดอันนี้มันจะเป็นวิชาชีวิตเลยนะก่อนที่เราจะเดินทางพอเรานึกถึงบุญปลื้มปลื้มได้โอ้เรามาวัดทุกวันเสาร์เลย เออพี่เล็กนึกถึงบุญว่ามาวัดทุกวันเสาร์เลยก็ปลื้มเลยนะ เนี่ยทุกคนก็ยังปลื้มกับพี่เล็กเลยนะ โอ้โหนี่บุญของ คุณย่าจรัสนี่ท่านบุญแรงมากเลยนะ อืมท่านชาญฉลาดมากเลยนะท่านไม่อยู่หรือเหมือนท่านมาทุกวันเสาร์เลยนะเพราะว่าโยมพี่มานั่งตรงเนี้ย <laughs> ทำไมนึกถึงคุณแม่ตลอดเลยนะเนี่ยนะสาธุอนุโมทนา อืมดีมากๆเลยนึกถึงบุญปลื้มๆนะแต่ละคนอ่ะ พี่สุนดาบุญอะไรปลื้มๆเอาที่คนที่มองเห็นเนี่ย <laughs> เอาเอาอันบุญหนึ่ง
เอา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 อันสุดยอด
เด็ดๆเลยเอาเด็ดๆ
อาจจะเป็น ไม่ใช่อาจจะเป็นหรอก คือมัน ปลื้มคิดเมื่อไหร่ก็มันเพิ่งเกิดขึ้นเหมือนเมื่อวานเนาะก็คือเป็นนักรบแนวหน้าทหารกล้าหลานยาย
โอ้สาธุ <laughs> อ้าวทุกคนไปตอบคำถามตัวเองนะบุญอะไรปลื้มๆนะ เมื่อนึกถึงบุญปลื้มๆปุ๊บบุญก็เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นในใจเราเหมือนเราเพิ่งทำไปหยกๆนั่นแหละนะจากนั้นเราก็นึกถึงบริกรรมนิมิตนึกถึงธรรมะ นึกถึงดวงก็ได้องค์พระก็ได้มันก็ใจมันก็จะสบายแล้วก็นึกถึงธรรมะของเราด้วยใจที่หลวมๆนิ่งๆนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติธรรมของเราได้ทุกครั้งเลย เออเราน่าจะมีแบบแผนของเราแต่ละคนนะลองไปนึกดูข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ให้เป็นสเต็ปแล้วก็ทำไป การบ้านสิบข้อของหลวงพ่อเนี่ยมันจะสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำ นะเราก็ต้องลงมือทำเลยนะไม่ต้องไปคิดมาก หลวงพ่ออุตส่าห์เปิดเผยนี่เคล็ดลับวิชาเลยนะ ถ้าเป็นสมัยบูลิมก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็คือเป็นวิชาที่แบบสุดยอดของปรมาจารย์แล้วท่านถ่ายทอดมาให้เราแล้ว เราก็เอาไปทำต่อให้มันอยู่คู่โลกนี้ให้มันอยู่ในตัวของเรา ให้มันมากลั่นเป็นธรรมะในตัวเรา ให้ติดไว้ในกลางของเราแล้วก็เป็นเสมือนกับสัญญาใจที่เรามีต่อหลวงพ่อว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเราก็จะ ปฏิบัติบูชาหลวงพ่อด้วยการทำการบ้านหลวงพ่อเนาะก็ตั้งใจให้ดีแล้วก็ในวันเสาร์หน้านะ ก็เราจะหลังจากเสร็จพิธีบูจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทุกท่านเราจะมาประชุมเตรียมความพร้อม ในการประชุมกัลยาณมิตรเพื่อเตรียมความพร้อมงานกฐินสามัคคีของวัดของเราเนาะก็ขอฝากเอาไว้ แล้วก็ช่วงนี้ก็ รักษาใจให้ใสๆนั่งธรรมะของเราให้ดีๆกลั่นใจเราให้ดีๆ เราก็จะได้มา เป็นตัวแทนหลวงพ่อในการทอดกฐินวัดต่างๆอย่างน้อยต้องมีเราสักหนึ่งวัดนะใครไปได้หลายๆวัดก็ยิ่งดีแล้วก็กฐินของเราเราก็จะมาเอาบุญให้ปลื้มๆกัน ชวนกันมาทำหน้าที่กัลยาณมิตรนำโบรชัวร์ไปแจ้งข่าวเพื่อนๆของเราแล้วจะเชิญใครดีนะหลวงพี่ก็นั่งหลับตาทำสมาธิใครมาในกลางของเราก็คนนั้นจะใช่เลยก็ไปชวนเขา นะก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวสารแล้วก็ฝากข่าวบุญปลื้มๆให้กับพวกเราทุกๆคนเนาะตอนนี้ชายแมนๆของเรามาบวชแล้วอยู่ทั้งหมด เก้าคน อ่า สาธุ ก็ยังรับได้อีกนะ เราก็มีพระคู่สวดคือพระครูประกาศพุทธิวิเทศหลวงพี่พันธิติ พระครูภาวนาวิเทศหลวงพี่พิรัตน์มาเป็นพระคู่สวดเนาะ ก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ในภาคพื้นของเรา ก็ขอเชิญชวนทุกคนมาทำหน้าที่เอาบุญปลื้มๆกันไปเนาะ สำหรับวันนี้หลวงพี่คณะสงฆ์ทุกรูป ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ทุกท่าน ตั้งใจบำเพ็ญมาจนถึงใน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ถวายเป็นพุทธบูชา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีธรรมะที่สว่างไสว เป็นครอบครัวธรรมกาย ให้ตามติดหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อไปสร้างบารมีทุกภพทุกชาติ ให้ทุกโศกโรคภัยมาลายหายไป ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีสุขภาพใจที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ให้ยกใจของตนข้ามพ้นอุปสรรค แล้วก็มุ่งหน้าสร้างบารมีทั้งสิบประการ ให้สมกับที่ตั้งใจมาเกิด เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา พบหมู่คณะ ให้ตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพทุกชาติ ให้ทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ทับทวี เป็นมหาสมบัติใหญ่ เป็นเสบียงบุญหนุนนำทุกท่านไปทุกภพทุกชาติ ให้มีแต่มหาโชค มีแต่มหาลาภ มีแต่มหาสมบัติใหญ่ พลันบังเกิดขึ้นโดยง่ายดายเป็นอัศจรรย์ อธิษฐานจิตสิ่งใดไว้ขอให้สำเร็จผลโดยง่ายดาย จงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ